โสดแล้วไง คนโสดนี่แหละช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากเลย ในที่สุดวันวาเลนไทน์ก็มาถึงแล้ว คนโสดอย่างเราก็ต้องดูคนมีคู่เขารักกัน คิดแล้วก็เศร้า แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าคนโสดอย่างเรานี่แหละที่ช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากเลยค่ะ โสดก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ เพราะการเป็นโสดถือเป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมในทางอ้อมได้มากหลายอย่างเลยค่ะ ประกอบกับในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนต่างมองหาวิธีลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเป็นโสดนี่แหละช่วยสิ่งแวดล้อมได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลย โสดแล้วนะคะ ก็ใช้ทรัพยากรน้อยลงทำให้เราควบคุมปริมาณการใช้ทรัพยากรได้ง่ายขึ้น โสดและเดินทางน้อยลง ลดมลพิษได้มาก คนโสดมักมีอิสระในการเลือกใช้ขนส่งสาธารณะ เดินหรือขี่จักรยานมากกว่าขับรถส่วนตัวนะคะ โสดแล้วบริโภคน้อยลดขยะได้มาก กินคนเดียวใช้คนเดียวทำให้อัตราการบริโภคน้อยกว่าคนที่มีคู่รักค่ะ โสดแล้วบ้านก็ไม่ต้องใหญ่ประหยัดพลังงาน บ้านหลังไม่ใหญ่มากนะคะ จะใช้พลังงานน้อยแล้วก็ทรัพยากรน้อยกว่าบ้านหลังใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็โสดเนี่ยมีเวลาทำกิจกรรมรักโลกนะคะ คนโสดอย่างเราเนี่ยอยากจะไปไหนก็ได้ไป อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ หากอยากจะไปทำกิจกรรมรักโลกเนี่ยก็ไปได้ทุกเมื่อโดยไม่ต้องรอใครค่ะ การเป็นโสดก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหงาเสมอไปนะคะ แต่มันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น หากตอนนี้ใครยังเป็นโสดลองมาใช้โอกาสนี้มาช่วยกันดูแลโลกของเราให้ยั่งยืนกันดีกว่าค่ะ
YOLOGREENNEWS